ด่วนล้านเต็มสิบไทยเมืองหลวง FIVB อเมริกาไม่กลับบ้านฟินข้าวเหนียวมะม่วง อัปเดต 5 สาวไทยหนีตายเนปาลข่าวใหญ่ที่กำลังถูกพูดถึงไปทั่วทั้งเอเชียและขยายไปยังระดับโลก ข่าวนี้เต็มไปด้วยหลายมิติที่คนไทยและแฟนกีฬาทั่วโลกต่างจับตามอง ทั้งประเด็นด้านกีฬาด้านสังคมด้านวัฒนธรรมและด้านความเป็นมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อชื่อของประเทศไทยถูกพูดถึงในฐานะเมืองหลวงขององค์การแข่งขัน FIVB ซึ่งเป็นสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ขณะที่สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ของโลกกลับไม่ได้มีบทบาทโดดเด่นในช่วงเวลานี้ แถมกระแส ข้าวเหนียวมะม่วง อาหารไทยยอดฮิตยังกลายเป็นสัญลักษณ์ความสุขและความภูมิใจของคนไทยที่กำลังถูกแชร์ไปทั่วโลก เรื่องราวเริ่มต้นจากการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับนานาชาติที่ประเทศไทยได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพ เมืองไทยไม่เพียงแต่จัดการแข่งขันได้อย่างยิ่งใหญ่ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความพร้อม ความอบอุ่นและการสนับสนุนที่ท่วมท้นจากแฟนกีฬาทั้งประเทศ จนสื่อหลายแห่งยกให้ไทยเป็นเมืองหลวงแห่ง FIVB อย่างไม่เป็นทางการเสียงเชียร์ดังกึกก้องในทุกแมตช์ที่ทีมสาวไทยลงแข่งขันทำให้ทุกคู่แข่งต้องประทับใจในบรรยากาศ รวมถึงนักกีฬาต่างชาติที่หลายคนพูดตรงกันว่าการมาแข่งที่ไทยคือประสบการณ์ที่ไม่อาจลืมได้ ในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาทีมที่มักถูกคาดหวังว่าจะเป็นตัวเต็ง กลับต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้และการจัดการทีมที่ไม่เข้าที่เข้าทาง นักกีฬาหลายคนดูเหมือนยังปรับตัวไม่ได้กับบรรยากาศที่ไทย สื่อบางแห่งถึงกับรายงานว่า อเมริกาไม่อยากกลับบ้าน เพราะรู้สึกกดดันกับผลงานที่ไม่สมศักดิ์ศรียักษ์ใหญ่ และแทนที่จะกลับไปฝึกซ้อมแบบหนักหน่วง พวกเขากลับเลือกที่จะพักผ่อนท่องเที่ยวและลองลิ้มรสอาหารไทยที่โด่งดังไปทั่วโลก หนึ่งในนั้นคือ ข้าวเหนียวมะม่วง ของหวานที่กลายเป็นไวรัลจากศิลปินดังอย่างลิซ่าแบล็คพิงค์ก่อนหน้านี้ ซึ่งตอนนี้ก็ดึงดูดนักกีฬาและแฟนกีฬาต่างชาติให้หลงใหลมากขึ้นไปอีก บรรยากาศการแข่งขันเต็มไปด้วยสีสัน แฟนกีฬาชาวไทยนำธงชาติป้ายไฟและเสียงกลองมาเชียร์กันอย่างสุดพลัง สนามแข่งขันทุกแห่งที่ทีมไทยลงแข่งเต็มแน่นขนาด บัตรถูกขายหมดในเวลาอันรวดเร็ว และการถ่ายทอดสดก็มียอดผู้ชมสูงสุดในประวัติศาสตร์ของไทย นักวิเคราะห์กีฬาหลายรายถึงกับระบุว่านี่คือ ยุคทอง ของวอลเลย์บอลหญิงไทยที่ไม่ได้เพียงสร้างชื่อเสียงด้านกีฬา แต่ยังผลักดันเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและภาพลักษณ์ประเทศในระดับโลก ท่ามกลางความสำเร็จและความภาคภูมิใจนั้น ข่าวช็อกโลกอีกด้านหนึ่งก็ถูกเผยแพร่ออกมา เมื่อมีรายงานว่า 5 สาวไทยหนีตายเนปาล จากเหตุการณ์ความไม่สงบและภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ทำให้ชาวไทยจำนวนหนึ่งที่เดินทางไปยังเนปาลต้องเผชิญกับสถานการณ์อันตราย มีทั้งดินถล่มแผ่นดินไหวและเหตุความขัดแย้งในท้องถิ่นส่งผลให้เกิดการอพยพฉุกเฉินนักข่าวรายงานว่ามีหญิงสาวชาวไทย 5 คนที่ติดอยู่ในสถานการณ์ดังกล่าว และต้องหาทางหนีเอาชีวิตรอดอย่างหวุดหวิด พวกเธอถูกช่วยเหลือโดยชาวบ้านและเจ้าหน้าที่กู้ภัยท้องถิ่น ก่อนที่ทางการไทยจะเข้ามาช่วยประสานงานเพื่อพากลับประเทศ เรื่องราวของ 5 สาวไทยจากเนปาลจึงกลายเป็นอีกหนึ่งมิติที่ตอกย้ำถึงความสำคัญของความสามัคคี การช่วยเหลือกันในยามยาก และความอบอุ่นของน้ำใจคนไทยไม่เพียงแต่ในประเทศแต่ยังขยายออกไปถึงคนไทยในต่างแดน รัฐบาลไทยได้แสดงบทบาทเชิงรุกในการดูแลประชาชนที่ติดค้างในต่างประเทศและให้ความมั่นใจว่าจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง เมื่อมองภาพรวมจะเห็นว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นเพียงข่าวกีฬา แต่เป็นการผสมผสานของกีฬาความบันเทิงวัฒนธรรมอาหารและมนุษยธรรมที่รวมตัวกันอย่างน่าทึ่ง การที่ไทยถูกเรียกว่าเมืองหลวง FIVB ไม่ได้เกิดจากความสามารถทางการแข่งขันเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากบรรยากาศที่ทั้งโลกสัมผัสได้ว่าคนไทยพร้อมที่จะต้อนรับ แข่งขันและเฉลิมฉลองไปพร้อมกัน ข้าวเหนียวมะม่วงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งรอยยิ้มและความสุขที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย อเมริกาที่แม้จะไม่ประสบความสำเร็จในสนามแข่งขัน แต่ก็ยังเลือกจะดื่มด่ำกับรสชาติและบรรยากาศที่ไทยมีให้ นี่สะท้อนถึงพลังนุ่มนวลของซอฟต์พาวเวอร์ที่ประเทศไทยกำลังใช้ได้อย่างเต็มที่ ขณะที่เรื่องราวของ 5 สาวไทยในเนปาลก็กลายเป็นบทพิสูจน์อีกด้านหนึ่งว่าแม้โลกจะเต็มไปด้วยการแข่งขันและความท้าทาย แต่ความเป็นมนุษย์และการช่วยเหลือเกื้อกูลกันยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เมื่อเวลาผ่านไปกระแสสังคมยังคงพูดถึงเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง แฟนเพจในโซเชียลมีเดียหลายแห่งนำภาพบรรยากาศการแข่งขันมาแชร์ พร้อมข้อความซาบซึ้งถึงความภาคภูมิใจที่ได้เห็นทีมชาติไทยสร้างปรากฏการณ์ ขณะที่อีกด้านหนึ่งก็มีการติดแฮชแท็กส่งกำลังใจให้ 5 สาวไทยจากเนปาลกลายเป็นกระแสคู่ขนานที่สะท้อนถึงพลังของสังคมไทยที่ไม่เพียงแต่รักในกีฬา แต่ยังไม่ลืมความเป็นมนุษย์ การผสมผสานของข่าวกีฬาข่าวต่างประเทศและข่าวสังคมเช่นนี้เป็นสิ่งที่หาได้ยากแต่ประเทศไทยได้แสดงให้โลกเห็นแล้วว่าเรามีทั้งพลัง ความสามารถและหัวใจที่พร้อมจะก้าวไปข้างหน้า นี่คือภาพสะท้อนของชาติที่เล็กแต่ยิ่งใหญ่ในจิตใจของผู้คนทั่วโลก เรื่องนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะทุกสายตายังคงจับจ้องการแข่งขันที่กำลังดำเนินต่อไป ขณะที่ทีมสาวไทยกำลังเดินหน้าเก็บชัยชนะและสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ นักวิเคราะห์บางรายถึงกับทำนายว่าไทยมีโอกาสที่จะขึ้นไปอยู่ในท็อป 5 ของโลกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ขณะที่ด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ การเป็นเจ้าภาพ FIVB ครั้งนี้ก็ได้แสดงให้เห็นถึงพลังดึงดูดมหาศาล ทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาเชียร์และนักลงทุนที่เห็นศักยภาพของไทยในฐานะศูนย์กลางอาเซียน และเมื่อย้อนกลับไปมองเราจะเห็นว่าข่าว ด่วนล้านเต็มสิบ ไทยเมืองหลวง FIVB อเมริกาไม่กลับบ้านฟินข้าวเหนียวมะม่วง อัปเดต 5 สาวไทยหนีตายเนปาล ไม่ได้เป็นเพียงพาดหัวที่ดึงดูดความสนใจ แต่เป็นภาพสะท้อนความจริงที่เต็มไปด้วยหลายแง่มุม ทั้งความสุขความภูมิใจความท้าทายและความหวังเรื่องนี้ได้แสดงให้เห็นถึงพลังของกีฬาและวัฒนธรรมที่สามารถรวมผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติ หลายศาสนาหลายภาษาเข้ามาอยู่ในเรื่องราวเดียวกัน เมื่อเรามองไปข้างหน้าเราอาจจะเห็นการเติบโตที่มากขึ้นของกีฬาในประเทศไทยวอลเลย์บอลไทยอาจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ที่จะลุกขึ้นมาฝึกซ้อมและไล่ตามความฝัน ข้าวเหนียวมะม่วงอาจจะกลายเป็นเมนูที่ทุกคนทั่วโลกต้องรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ และประเทศไทยอาจจะก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งในศูนย์กลางขององค์การแข่งขันกีฬาระดับโลก ขณะเดียวกันบทเรียนจาก 5 สาวไทยในเนปาลก็จะยังคงเตือนใจเราทุกคนว่าความปลอดภัย ความเอื้อเฟื้อและความสามัคคีคือสิ่งสำคัญที่สุดในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงข่าวแต่เป็นประวัติศาสตร์ร่วมสมัยที่บันทึกลงในหัวใจของคนไทยและคนทั่วโลก ความสุขความหวังและความภูมิใจที่ถูกสร้างขึ้นในวันนี้จะยังคงอยู่ต่อไป และนี่คือพลังที่แท้จริงของกีฬา วัฒนธรรมและความเป็นมนุษย์ที่เชื่อมโลกทั้งใบเข้าด้วยกัน